สวัสดีและสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เรา มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Banana นะครับ คือ F มันชื่อเกมว่า F R K N นะมันอ่านว่าอะไรวะแล้วก็ Banana เราเคยเล่นไปแล้วนะทุนแปดร้อยกว่า เค ซื้อได้ค่อนข้างที่จะถ้าจะไม่ผิดคือแพงอยู่นะ โอเคแพงแหละแพงเลยแหละ สองแสนห้าเนี่ยโอเคพอดีพอดีกับทุน เคยเล่นไปแล้วหลายรอบคุณผู้ชมน่าจะจำได้นะครับมันจะมีโกบานาน่าแล้วก็สัญลักษณ์เนี่ยสำคัญมาก ยิ่งตัวเลขเยอะยิ่งดีนะมีสูงสุดถึง ถึงเท่าไหร่วะ มีถึงเท่าไหร่วะ เป็น เนี่ย สิบอ่ะเออ ซึ่งถ้าได้สักห้าสักหกก็โอ้โหก็โคตรคุ้มแล้วนะครับเพราะมันจะแบบยิงเป็นกล้วยมากล้วยก็คือ Y ไง แล้วมันไม่ได้ยิงรอบเดียวบางทีมันหลายรอบก็คือเบิ้ลเบิ้ลคูณซ้ำๆให้เราแต่แม่งไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่จะเป็นสามสี่ประมาณเนี้ย รับชมเพื่อความบันเทิงครับไม่นำเล่นตามระวังช่องปลอมมาด้วยคุณผู้ชมเนี่ยครับช่องปลอมนะใครที่ดูอยู่ตอนเนี้ย ใน YouTube คือปลอมของนั้นนะครับเพราะ YouTube ผมไม่ได้ลงเลยนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญไอตัวกล้วยที่แปะเทปเนี่ย มันก็คือตัวที่จะฟิกไว้เลย แต่มาช้านะ ห้าว่ะ กี่รอบ โอ้โห ได้แค่สองครับ ผมเคยได้สี่ห้ารอบคุณผู้ชมคิดดูดิทีละห้าทีละห้าทีละห้า แม่งจะโคตรดีขนาดไหน สี่ อีกอืม ถ้ามันซ้ำที่เดิมคูณก็จะเพิ่มอีกนะคุณผู้ชมเข้าใจปะ มันดีตรงนี้แหละ แต่จะให้ดีก็คือตัวพวกเนี้ยถ้ามีเยอะก็ดีถ้ามีสักห้าสักหกก็ดี เข้าใจไหมมันมันคือตัวที่ล็อกไว้เลยแล้วเราก็ไปได้โกบานาน่าโกบานาน่าเพื่อ เพื่อมาเพิ่มอีกไงยิ่งมีเยอะก่อนก็ยิ่งดีครับ แต่แค่สามนี่น่าเกลียดมากน้อยมากขาดทุนไป <coughs> ไปที่สองครับ มีห้านะเมื่อกี้นะขอหกได้ปะ ยังยัง มายากนะเนี่ย ยากเลย หนักเลย มันกลายเป็นว่ามาน้อยมากเลยนะคุณผู้ชม เออไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอย่างนี้ ปกติมันต้องได้สามสี่ตัวสี่ห้าตัวมันต้องเยอะกว่านี้จริงๆ อันนี้คือได้ คือจัด แล้วก็อันเนี้ย มาน้อยด้วยหมายถึงว่าได้เล่นแบบ รอบสองรอบเองครับ อืมโอ้โหแล้วหนักเลยตานี้สองหมื่นห้า ไม่เป็นไรเอาใหม่ เอาใหม่ มาหนึ่ง ต้องมามากกว่าหนึ่งว่ะ ยิ่งเรียงกันสวยก็ยิ่งดีนะครับ สี่ สองรอบ โอ้โห ไม่เกินสองจริงว่ะ เกิดอะไรขึ้น หนึ่ง สอง ไม่เกินสองจริง และไอตัวนี้ก็น้อยมาก ไอตัวที่ล็อกไว้ให้อยู่แล้วเนี่ย มันเลยทำให้แบบ โอ้โห เกลืออีก อย่าบอกนะว่าไม่มาแล้วโก โอ้โห ทุกอย่าง เละตุ้มเป๊ะครับ <coughs> ได้อีกไม้หนึ่ง ไม่มันเกลืออย่างงี้วะ มันเกลือจริงคุณผู้ชม หมุนเพิ่มปะ เออ บวกมาสอง โอ้โห คูณยี่สิบ อ่ะ สี่ตัวละ สักห้าไป ห้า อุ้ย ได้หมุนเพิ่มอีก เฮ้ย บวกสี่ แล้วตอนนี้เยอะขึ้น โอเค ตอนนี้ต้องรอลุ้นว่า แต่ละโกบานาน่ามาเนี่ย เราจะได้เท่าไหร่ ถ้าได้สักห้าแล้วหล่น เล่นให้เราสักสามรอบเนี่ย สวยแน่ สาม ขอหลายๆรอบหน่อย หลายๆ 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 นี่แหละ แต่ว่าคูณแม่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ โอ้โห ถูกจัด ถูกจัด ถูกมาก คูณมันน้อยด้วยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าไม่ค่อยตรงลายเท่าไหร่ด้วย มาอีกหนึ่ง สวยแล้วเนี่ย ขอบานาน่า อย่าบอกนะว่ามันจะให้ผมแค่รอบเดียวไม่เอานะเว้ย เหลี่ยมเกินอย่างนั้นอ่ะ ขออีกสักรอบนึงอ่ะ แล้วแบบเป็นสักห้าอย่างเงี้ย รอบนี้ถือว่าเยอะสุดแล้วที่ได้แล้วเนี่ย มาอีกหนึ่ง แต่ดูดิ โกบานาน่า โกบานาน่า ไม่ยอมมา เหลี่ยมไม่เหลี่ยมดูกันเอาเองดีกว่า ตรงนี้ อ่ะ หมุนสุดท้าย เหลี่ยมไม่เหลี่ยมดูกันเอาเองตรงนี้นะครับ มาไม่มา โอ้โห ชัดเจนมาก พอกล้วยมาเยอะ นี่คือดีมากนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้ามันกล้วยมาห้า สักสามรอบอะ ยังไงก็แตก ยังไงก็แตกครับ แต่เห็นได้ชัดว่าเหลี่ยมจริงๆ เออ เหลี่ยมแหละ อุ๊ย อุ๊ย แต่ตาที่แล้วเราโชคดีตรงที่หมุนมันเพิ่มเยอะนะ แต่สุดท้ายก็ไม่มีกำไร เหมือนดีแต่เหมือนเดิมครับ ระยำตำบอลมากจริงอุ้ย สิบห้า ดี เห็นไหมถ้าเมื่อกี้คูณแบบเนี้ย คือถ้าเมื่อกี้คูณแบบนี้น่าจะสวยมากครับอืม แต่ได้มันได้แค่บานาน่าสามนะ สามอีกแล้ว เซ็งว่ะ เต็มกระดานเลยแต่ว่า คูณน้อยอ่ะเออคูณมันน้อยอ่ะ แต่กล้วยมาดีเห็นไหมมาดีกว่าสองสามไม้แรกมากเลยเห็นปะคุณผู้ชมเห็นปะ ว่ามันปกติมันต้องมาแบบประมาณเนี้ยถึงจะแบบโอเคอ่ะ นี่ภาวนานะคุณผู้ชม ให้ โกบานาน่ามาอีก ไม่งั้นเราแย่ เรากำลังมาได้ดีเลยอะตอนเนี้ย แต่มันติดตรงได้แค่สามอะ สักห้าได้ไหม ไม่มาให้หน่อยเถอะ มาให้หน่อยเถอะ โอ้โห สองรอบติดเลยที่เยอะ อันนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ หกเจ็ดตัวได้นะครับ กลับมาอยู่กลับมาอยู่อ่ะ บุญมีแต่กำบัง กำลังไปได้สวยเลย ให้ดูที่กล้วยก่อนเลยว่าจะดีหรือไม่ดีอ่ะเออ มาเยอะก็ดีไป ตัวคูณด้วยนะครับตัวคูณก็สำคัญจริงๆ เนี่ยสิบห้าอย่างเงี้ยเออถ้ามันได้ แล้วพร้อมกับโกบานาน่ามามันก็จะแพงจริง เฮ้ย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  เงียบเหงาแล้วว่ะ มากๆดิโอ้สาม ไม่ไหวสามไม่ไหวจริง อืม สุดท้ายครับ มาไม่มา โอ้ เรียบร้อยครับผมโดนอีกแล้วแปดหมื่น ไม่เป็นไรยังซื้อได้อีก <coughs> วัดวัดกันไป เปิดมาไม่มี เอาละตอนนี้ผมว่าน่าจะ น่าจะแย่นะ แย่แล้วแหละ ถ้าตาไหนมันมาดีจริงๆกล้วยมันจะต้องมาเยอะ แบบทีละหนึ่งสองตัวสองตัวขึ้นไปอ่ะ เออไม่ใช่มาทีละตัวแล้วก็หายอย่างนี้นะครับ ดูออกหน่อยนึงอ่ะมันจะดูออกนิดๆ ขอโกบานาน่า อีกสักรอบนึง มาหน่อย มึงบ้าปะเนี่ย เอาเรียบร้อยคุณผู้ชม เหมือนจะดีแต่ก็ยังไม่ดีนะครับสุดท้ายแล้วน่าจะเป็น ราคานี้แหละ โอกาสเรามีไม้นั้นแล้วนะครับแต่ทำไม่ได้จริงๆไม้ที่ได้สิบ สิบกล้วยก็แม่งก็เกลืออีก เจ็บใจจริงๆครับ แต่ผมว่ามันเป็นเกมที่ดูเล่นเพลินดีนะแบบ น่าลุ้น แต่แฝงด้วยความเจ็บใจลึกๆ มันไม่ยอมให้เยอะแบบเยอะจริงๆอะเนาะ อืม หลายๆรอบหน่อย ก็ดีนะแต่ว่าคูณมันไม่มีหลักสิบให้เรานะไม่งั้นมันจะดีกว่านี้มาก ไม่เป็นไร ยังทำเกินห้าไม่ได้จริงๆครับสำหรับโกบานาน่าผมเหมือนเคยได้หกอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนผมเคยได้หกนะครับ เออรอบหนึ่ง จะเยอะจะน้อยไม่สำคัญอยู่ที่ว่ามันให้หลายรอบหรือเปล่าแค่นั้นเอง ยังอยู่อ่ะ ราคานี้ยังได้อยู่มา ผมสู้สุดแล้วนะคุณผู้ชมนะผมสู้สุดๆแล้วจริงๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยหรือเปล่า มาหนึ่ง หนัก สาม หมดเรี่ยวแรงเลย เอ๊ะพอละจบไหมนี่พอแล้วคุณผู้ชมเสียเวลามาก เล่นกับมันเยอะละ โอเคเจอกันคลิปหน้าไม่ไหวครับ